สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโฮเด้งและลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง ต้นตำรับหมูยอรสชาติเวียดนาม ต้องหมูยอแม่ถ้วน
คราวนี้ผมจะให้คุณเกรซเนี่ยเดินทางไปต่างจังหวัดแต่ไม่ไปไกลนะครับ เอาแค่ใกล้ๆ แค่จังหวัดชลบุรี ชลบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีอาหารอร่อยมาก มีหลายอย่าง แต่วันนี้จะให้คุณเกรซไปทาน ข้าวหมูแดงเก่าแก่มาก คือขายมาเป็นร้อยปี คนชลบุรีรู้จักกันอย่างดี เรียกว่าร้านข้าวหมูแดงนายดอกไม้ อยู่ถนนวชิรปราการ หาง่ายครับ อยู่ที่หน้าเก๋ง ไปถามคนชลว่าข้าวหมูแดงนายดอกไม้ถนนวชิรปราการ หน้าเก๋งนี่อยู่ที่ไหน ใครก็รู้จักครับ
ขอบคุณค่ะคุณอาสันติก่อนอื่นนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เกดจะได้ทานข้าวหมูแดงค่ะ ข้าวหมูแดงเจ้านี้ไม่ธรรมดานะคะ อยู่ที่ถนนวชิรปราการค่ะ ตรงข้ามกับศาลเจ้าแม่กวนอิม ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนค่ะ ข้าวหมูแดงนายดอกไม้ เจ้านี้ละค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูขั้นตอนการทำนะคะ ตามไปชมกันได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฮียดอกไม้นะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะหนูจะขออนุญาตมาชิมหมูแดงของเฮียนะคะข้าวหมูแดงของเฮีย
ครับ
อันดับแรกเลยดีกว่าค่ะร้านของเฮียนะคะ เป็นมายังไงคะเนี่ย
ก็ขายมาตั้ง
ทำไมถึงมาเปิดตรงนี้ได้อะคะ
แต่รุ่นเตี่ยครับ
แล้วก็ อยากจะทราบว่า สูตรเด็ดของทางร้านนะคะคือข้าวหมูแดงเนี่ยหนูรู้ว่าข้าวหมูแดงมันต้องมีหลาย ๆ ที่ที่เขาทำข้าวหมูแดงกันเนี่ยค่ะ
ครับผม
ส่วนของเฮียเนี่ยข้าวหมูแดง
ของเราก็คือ
มีความพิเศษยังไงคะ
ของเราคือทุกอย่างทำเองหมดหมูกรอบกุนเชียงเนี่ยเรายังย่างด้วยถ่านอยู่
โอ้โห
เพราะทั่วไปเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ใช้ถ่านกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ของเรายังช้างย่างด้วยถ่านเดียว
ค่ะ
กุนเชียงเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราทำเองใช่ไหมปรุงเสร็จแล้วก็ไป๋จ้างที่ร้านเนี่ยเขา
อ อ ช่วย
ช่วย
ทำเป็นแพ็กเกจขึ้นมา
ไปทำให้เราครับ
แล้วอย่างหมูกรอบอะคะเฮีย
หมูกรอบเราจะย่างตั้งแต่เช้าตี 3เราจะย่างแล้วครับ
โอ้โห
ตี 3ย่างเราจะตื่นตี 3จะทำเสร็จอะไรเสร็จก็ประมาณ6 โมงเช้าอ่ะถึงจะเริ่มขายได้
ระยะเวลาในการเตรียมการนี่นานเหมือนกันนะคะเฮียคะแล้วก็ความเป็นมานอกจากคือพอคุณพ่อของเฮียทำแล้วแล้วเฮียก็มารับช่วงต่อใช่ไหมคะ
ครับผม ครับครับผมเวลานี้ผมขายเฉพาะผมขายตั้งแต่ปีพ.ศ. 2524มาถึงวันนี้ก็30 กว่าปีแล้ว
อุ้ยเท่าอายุหนูเลย <laughs> นานจริงๆนะคะ ต้องมีความอร่อยมากมายแน่ๆเลยคนแถวนี้ต้องติดใจกันทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม เพราะว่าถนนสายเนี่ยเป็นขายส่วนใหญ่อ่ะจะไม่ขายเป็นคนพื้นที่มันไม่ใช่ถนนผ่านของคนต่างถิ่นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่อร่อยจริงมันก็จะอยู่ไม่ได้
เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ เมนูที่ร้านเนี่ยค่ะ นอกจากคือมีข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ กุนเชียง
กุนเชียง
ครับผมแล้วเรา จะขายสินค้าตัวเดียวครับเพราะเน้นอย่างเดียวเน้นแบบความอร่อยอย่างเดียว
เรามีความชำนาญในด้านนี้เราก็จะทำแต่ด้านนี้
ครับ ครับผมถ้าเกิด
ทำให้ดียิ่งขึ้น
ครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีเราไม่มีฝีมือทางนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมเกดเห็นอะไรบางอย่างค่ะ คือเกดไม่แน่ใจว่าผักบุ้งอะค่ะทำไมผักบุ้งถึงมาใช้กับข้าวหมูแดงหมูกรอบได้ล่ะคะ
ครับผักบุ้งครับผมจะใส่ผักบุ้ง อ๋อ ผมใส่เขาใส่มาสมัยเตี่ยครับเตี่ยเขาก็สมัยโบราณเขาก็ใส่ถ้าผมจะใส่พริกขี้หนูสดด้วย
ค่ะ เออใช่แล้วก็เนี่ยเห็นมี
มีซอสพริกครับ
ซอสพริกด้วยอะค่ะ
นะ เราจะใส่ซอสพริกด้วยนะครับเป็น
อื
ซอสพริกนี่เป็นของพื้นจังหวัดชลบุรีเอง
ม อ๋อ ก็คือใช้เพราะว่าทำที่นี่ใช้ก็เลยใช้ซอสพริกของที่นี่ด้วย
ครับผม ซอสพริกนี่นะชลบุรีแห่งของแรกของประเทศไทยเลยนะที่เขาเรียกซอสพริกศรีราชาใช่ไหม
อ๋ออันนี้
แล้วทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นซอสพริกก็คือซอสพริกแต่ถ้าเกิดเป็นชาวชลบุรีจะเรียกซอสพริกศรีราชา
ค่ะ ของข้าวหมูแดงหมูกรอบ
เอามาอะไรซื้ออะไรมา ขี้หอก
เห็นไหมคะยุ่งจริงๆนะคะเนี่ยลูกค้าเยอะมากมีลูกค้ามาตลอดเลยค่ะ
ครับผม
เฮียคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะในส่วนของเขาเรียกอะไรนะน้ำราดอะค่ะเฮีย
ครับผมเราก็จะเป็นสูตรลับ
มีความพิเศษยังไงเอ่ย
ก็จะเป็นสูตรลับของเราเองนะครับ จากสมัยเตี่ยครับเราไม่ได้บอกใครอะฮะ
อ๋อ ว่า ลูกค้าเยอะค่ะลูกค้าเยอะต้องช่วยเฮียหน่อย แล้วอย่างนี้นะคะเปิดทุกวันใช่หรือเปล่าคะ
เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันครับ
อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าคือเริ่มขายนะน่าจะเริ่มขายได้ประมาณ
ตีห้า
ตี 5
ตีห้า
แล้วจะเลิกขายประมาณ
จริงใส่พริกเลย
ถึงกี่โมงคะเนี่ย
3 ทุ่มครับ
โอ้
เดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวจะมีลูกสาวมาขายช่วงเย็น
มีเวลาที่จะ อ๋อมาช่วยขายนะคะโอ้เตี๋ยเฮียคงไม่ไหวเนาะขายทั้งวัน
ครับผม ไม่ไหวครับ
อืมดีค่ะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าในส่วนของมี งานเทศกาลหรืองานแต่งงานงานบวชงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเราไปครับและ
ใช่ไหมคะ
ครับเฉพาะเวลานี้ก็จะมีพวกโรงงานอมตะเขาก็จะมาเหมากันกับทุกเดือนนะครับ
โอ้ยงานเยอะค่ะเฮียคะแล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าหนูว่าอยากจะชวนเพื่อนๆหนูอะค่ะมาทานที่ร้านเฮียค่ะถ้ามาจากกรุงเทพอะค่ะต้องมายังไงบ้างคะเฮีย
อ๋อมาจากถนนสุขุมวิทนะครับ
ค่ะ
ไปแยกบ้านบึงนะแล้วก็เลี้ยวขวา
ค่ะ ค่ะ
พอเลี้ยวขวาพอสุดพอลงมาสุดก็จะเห็นธนาคารออมสิน
อ่าค่ะ
ออมสินอยู่ซ้ายมือ
ใช่
แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ขวามือ
ค่ะ
ก็เลี้ยวขวาลงมาเลยเลี้ยวขวาตามมา
ค่ะก็จะผ่าน มาถนนเส้นข้างหน้านี้เลยใช่ไหมคะ
ถนนวชิรปราการครับ
ค่ะ
เพราะว่าถนนวชิรปราการแล้วก็มาก็จะมาปั๊บก็จะเห็นธนาคารกสิกรไทย
ค่ะ
ผมจะอยู่ติดกับธนาคารกสิกรไทย
ใช่แล้วทางร้านเห็นไหมคะก็มีป้ายทางเข้าร้านที่ชัดเจนใช่ไหมคะเฮียแต่เนี่ยค่ะแล้วในส่วนของเรื่องที่จอดรถล่ะคะเฮียถ้าเกิดมีรถมาจะทำยังไงดีคะ
ครับ ครับผม อ๋อมีครับมีครับมีครับ มานะฮะก่อนถึงร้านผมเนี่ยก็จะมีซอยนะฮะ
ค่ะ
มีซอยเลี้ยวลงซอยลงไปเลย เลี้ยวซอยลงไปก็จะมีโรงจอดรถเขาเรียกสีชนคาแคร์เข้าไปจอดเลยนะครับ
โอเคก็บอกว่ามาร้านเฮียจอดได้เลย
ครับผม
ร้านนายดอกไม้จอดได้เลยค่ะ
ครับ
อีกอย่างค่ะเฮียแล้วถ้าเกิดว่าหนูมาแบบเอ๊ะบอกทางมาแล้วงงๆเบอร์โทรศัพท์มีไหมคะเฮีย
มีครับ 081 782
ค่ะ ค่ะ
7707
707นะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆได้จำเบอร์ไว้หรือยังคะหรือจดเบอร์กันทันไหมคะส่วนทางมาถ้าเกิดมากันไม่สะดวกยังไงเนี่ยนะคะก็ลองโทรมาถามที่เฮียดอกไม้ได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะจะขออนุญาตชิม หลังจากที่อาสันติยืนยันมาแล้วเนี่ยว่าอร่อยการันตีมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเกก็ต้องขอชิมด้วยนะคะเฮีย
ครับผมครับ
โอเคค่ะ
เป็นนั้นว่าคุณเกสถึงจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ แต่ก็คงจะมีรสลิ้นซึ่งไม่แตกต่างกับคนรุ่นเก่า เพราะว่าความอร่อยนั้นไม่ขึ้นอยู่ว่าจะเก่าหรือใหม่ อร่อยก็คือความอร่อย คุณเกสก็จะทำหน้าที่แทนผม เพราะว่าสิ่งที่ผมแนะนำให้คุณเกสไปเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมได้เคยทานเคยเปิดมาแล้ว แล้วก็อร่อยมาแล้ว แต่ว่าคุณเกสก็เหมือนกับตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่ ที่จะไปทานต่อไปจากผม นี่ก็คือรายงานที่ผมได้รับจากคุณเกสจากจังหวัดชลบุรีครับ